เปิดภาพน้องอินเตอร์ ดาราเด็กขึ้นรับรางวัลใหญ่โตเป็นสาวสวยสะพรั่งค่ะ เริ่มโตเป็นสาวแล้วสำหรับว่าที่นางเอกช่องวัน สามสิบเอ็ด อย่างน้องอินเตอร์ รุ่งลดารุ่งลิขิตเจริญค่ะ ที่ปัจจุบันอายุ สิบเอ็ด ขวบแล้ว ล่าสุดน้องอินเตอร์ได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเอง พร้อมทั้งบอกข่าวดีว่า เมื่อวันที่ สอง กันยายนที่ผ่านมานั้น เธอได้รับรางวัล โดยได้เขียนแคปชั่นมาร่วมรับรางวัลและเป็นพิธีกรในงาน Global Youth Star Award สองพันยี่สิบสาม เมื่อวันเสาร์ที่ สอง กันยาที่ผ่านมานั้น เปิดประสบการณ์การเป็นพิธีกรตื่นเต้นและดีใจมากๆค่ะ ได้เขียนสคริปต์เองด้วย อีกทั้งก่อนหน้านี้เป็นอีกหนึ่งนักแสดงเด็กที่ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาค่ะ สำหรับน้องอินเตอร์ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ทาง ไอ จี ได้ออกมาโพสต์ภาพขณะที่น้องอินเตอร์เดินพรมแดงในงานพิศวาส The Musical รอบกาล่า บอกได้เลยว่าแต่งตัวสวยดูแพงมากพร้อมกับแจกรอยยิ้มสดใสแบบธรรมชาติค่ะ ทำเอาหลายคนถึงกับกดชัตเตอร์กันแบบรัวๆ ออร่าความสวยโดดเด่นมาแต่ไกล อนาคตจะต้องได้เป็นซุปตาอันดับต้นๆอย่างแน่นอนค่ะ ว่าเป็นอย่างไรเราไปชมภาพความสวยของน้องอินเตอร์กันได้เลยค่ะ